ช่วง Crispy and Healthy กรอบอร่อยได้สุขภาพจากโกกิ วันนี้เราจะมาทำเมนู บลูเบอร์รี่แพนเค้ก ใส่ไข่ไก่และนมสดลงในภาชนะ คนผสมให้เข้ากัน เติมแป้งสำเร็จรูปสำหรับทำแพนเค้กรสบลูเบอร์รี่ราโกกิ คนจนส่วนผสมเนียนแล้วพักไว้ สิบ นาที ทาน้ำมันพืชหรือเนยจืดลงบนกระทะแค่พอเคลือบผิว พอร้อน ตักแป้งแพนเค้กที่เตรียมไว้ลงในกระทะให้เป็นวงกลม โดยใช้ไฟอ่อน รอจนหน้าแพนเค้กเริ่มมีฟองอากาศกระจายทั่วแผ่น และขอบขนมเริ่มแห้ง กลับด้านพอสุกแล้วตักขึ้น วางแพนเค้กลงบนภาชนะ ทาด้วยแยมรสบลูเบอร์รี่ให้ทั่วทั้งแผ่น วางแพนเค้กอีกแผ่นด้านบน บีบวิปปิ้งครีมให้เป็นเส้นตาราง ตกแต่งด้วยบลูเบอร์รี่สดด้านบน พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกับเมนูบลูเบอร์รี่แพนเค้ก